ขอบพระคุณจ่าแม่นะคะ จ้ารวมเป็นเท่าไหร่ ของคุณแม่เหรอ เมื่อกี้แม่ก็ให้ม่อนด้วย200
มาเดี๋ยว
เมื่อกี้ไม่ให้ปู่เนาะ แม่ให้ปู่สามแม่ให้ปู่300แม่รวมให้หน่อย <laughs> โอ้ยแม่ออนมารวมให้แม่ค้าหน่อย แม่ค้ารวมไม่ถูก ขอบพระคุณค่ะ
เอาที่นี่ให้ดู
ขอบพระคุณคุณแม่ออนมา
เดี๋ยว
คุณแม่ต้องช่วยแล้วล่ะ
โต้เลย
1,300ใช่ไหม
ต้องอ้อนอยู่เลย
แม่ค้าลอกไว้ มีตาใหญ่3ถุง2 6 7 8 9 10 11 12 13จ้ะ ของนะคะของปู่ไม่เห็นของปู่ด้วยคุณแม่ให้ปู่300
ครับผม
ของปู่3ถุงใช่ไหมคุณแม่ทับทิมของปู่3ถุงอะ ของปู่3ถุง
ล็อก
ปู่300ม่อน200เป็น500อาเทผลไม้ของคุณแม่เกรซก่อนนะคะ มีอะไรบ้างเมื่อกี้ทองสุกกล้วย5แตง5 เทให้หน่อย
ไปห้าแต่ห้าจงอ่ะต้อง
ม่อนเทหน่อยกล้วย5
เดี๋ยวเจ๊ว่าเดี๋ยวหลัก
เถาะเลยนั่น
เอา
เลยห้าแตงห้าใช่ไหม
ไปห้าแต่ห้า
กล้วยสุกอยู่ข้างหลังนู่นทางนี้ยังไม่สุกเอาทางโน้น
กล้วยหาแต่หา
จะเอาแตงไปเลยมึงเขาเอากล้วยให้จะเอายกแตงไป
แตงเลย ต้องกล้วยก็ยกให้
ไปเทให้น้องกินเอากะละมังใส่เทใส่กะละมังนะคะขอบพระคุณคุณแม่เกรซนะคะ กราบขอบพระคุณจ้าแม่
ดูยังอ่ะ
ไปทางนู้นเลยหนู
เดี๋ยว
ขอบพระคุณค่ะโอเคครับของคุณแม่เกรซก็กล้วย5แตง5
ห้าครับ ครับ อ่ะ
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยว
เอา นี่ มา ได้มา
เดี๋ยวนะปูเดี๋ยวนะปู
เทให้ก็ได้บอก
เท
เทแล้ว
ของปู่หมดแล้ว มาค่ะคุณแม่ปู่หมดแล้ว ปู่กินแป๊บเดียวหมดนะคะ
ให้ลูกหลานนะ
เดี๋ยวปู่อย่าแย่งหลานเด้อให้หลานกินก่อนปู่กินได้เยอะแล้ว ปู่ห่วงกินด้วยนะ เมตตาปู่เพิ่มได้นะคะคุณแม่
เยอะ ไป
ทองสุกทองสุก แตงโมชอบมากเลยนะคะทองสุก
เสื้อเรา
ปู่เอากล้วย2แตง2จ้าปู่
ครับขอบคุณครับ
<laughs> เดี๋ยวไปย่างกะละมังหลานนะฟาดเอาหลานด้วยนะไม่ธรรมดานะปู่
เดี๋ยวไปแย่งร้านนะปู
จ้าอย่าลืมยายแหลวจ้าคุณแม่ไม่ลืมนะคะ กล้วย2แตง2นะคะปู่ ไม่ลืมจากคุณแม่จดแล้วยายแหลวเราไปป้อนตอน10 โมงนะคะ พอดีนัดคุณแม่สุนีด้วย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณแม่เกรซขอบคุณค่ะคุณแม่เกรซ
แม่ว่า แม่เต้ กินได้นะครับ
สาธุค่ะ
เรากินเยอะของเรา
ปูกินเยอะปู
เอามาตอนนี้เยอะ พวกเขาแย่งกิน ที่บ้านของช้างเลย หนึ่งก้าพูดมามะลองดู
เดินกี่นาทีนี่ เดินมาจากชั่วโมงครึ่ง <laughs> ไปดูทองสุขด้วยนะคะเดินมาชั่วโมงครึ่งนะก่อนน้องจะเดินถึงเนาะ
ตาย
บางคุ
หนุ่มแดงยังไม่ได้ล็อกยังไม่ได้ลอดท้องปู่เลยแม่ต้องมาแล้ว เดือนหกเดือนหกนะแม่
โอ้พาให้มันกิน
แม่จ๋ามานะมานะ <laughs> พาไปทำโรงทานที่วัด ทำโรงทานที่วัดแม่ อาหารช้างอาหารขวานโรงทานก๋วยเตี๋ยวโรงทานหญ้าผลไม้ ช้างเยอะมาก
มีร้อยเชือกครับ
ไปตั้งอยู่ที่วัดเลย
ขบวนยาวด้วยถึงวังทะลุ
เหมือนทุกปีก็เอา เขาจะมีเต็นท์ให้ใช่ไหมแล้วก็เอาพวกหญ้าไปวางไว้ หญ้าผลไม้วางไว้ที่วัดเลย ช้างเดินผ่านก็โยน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  เพราะว่าช้าง200ก็เดือนนี้ไง เดือนนี้แหละวันที่21อะแห่ แม่จะต้องมา20 20 21 22เดือนนี้ค่ะคุณแม่ ปอพูดว่าอะไรเมื่อกี้
19อะไรตั้งเพื่อน
บอกเดือน 6ก็เดือน 6 บ้านเราไงก็นี่เลยแหละเดือน6 <laughs> เดือน6บ้านเราเด้
อีกไม่กี่วันนะอีกไม่กี่วัน เอออีกไม่กี่วัน
ที่หนึ่ง
วันนี้10
น่าจะ
20 21 22จ้ะแม่งาน
นี่เท่าไหร่
พาพี่เขามาเต้นรถแห่เยอะมากเพราะว่าคนบวชเขาแต่ละบ้านเขาก็เอารถชาโดกันทุกบ้านเนาะ เขาบวชพร้อมกันหลายหลายบ้านไม่รู้ว่าหน้ากี่
ขึ้น15ค่ำเดือน6
ขึ้น15ค่ำเดือน6นะ
วันที่อะไรพระสงฆ์อุปสมบท
20 แม่ คืนแรกมีอะไรเล่นเนอะหมอลำหรืออะไรหนังหรืออะไร
ไม่มีหนัง
หนังกับมวย
คืนที่ 2แล้วคืนที่2ที่จะสนุกมีหมอลำคณะใหญ่ เอาคืนที่2แล้วคืนที่3นะ
คืนที่สองก็คณะใหญ่อยู่คืนที่สามก็คณะใหญ่เหมือนกัน
หมอลำคณะใหญ่ โอเคนับธันวาเป็นเดือนหนึ่งสินะ <laughs> ใช่ มันเดือนไทยนะแม่ บุญเดือน6นี่แหละเดือนนี้แหละ บุญใหญ่บุญใหญ่ช้างแห่เยอะ
บวชหน้า
แต่ฝนมันจะตกทุกปีงานบ้านเรา แม่ค้ากำลังขายของดีๆอะคนเยอะๆตอนนั้นฝนก็ตกน่าสงสารแม่ค้าเลย เดี๋ยวก่อนลูกจะเอาอะไรลูกมาตรงนี้เดี๋ยวปูเตะเอา
ไม่ยัดมัดไม่
เดี๋ยวปูเตะเอาเด้อปูกลัวแย่งอาหาร มีข้าวหมากด้วยเอามาโชว์หน่อยข้าวหมากเอาปองฝากหน่อย
แล้วก็มา
ข้าวหมากข้าวหมากชุดละ100นะคะมีอยู่8ชุดป่ะ
8 ชุดค่ะ
ชุดละ100นะคะข้าวหมากไม่มีข้าวใช่ไหมแบบนี้ ไม่มีข้าวใช่ไหม
ข้าวไม่มี
แม่ข้าวหมากชุดละ100นะคะนี่ถุงใหญ่เลย20อัน ข้าวหมากชุดละ100มีอยู่8ชุดนะคะแจกควานได้ป้อง
เรียบร้อยเลย
ฝากหน่อย
กล้วย
ข้าวหมากมีอยู่8ชุดนะคะไปด้วย
กล้วยเนี่ย
เอาจากกาแฟได้ไหมกระติกหายไปไหนถามเรมเลยเอากระติกน้ำร้อนไป
แตงโม
นี่ในกระติกน้ำร้อนไหม
ไปแล้วยิงเลยก่อน จากวันเรียนเขาเว้ย
มาแล้วทับทิมเอากินปลาหน่อยจ้าวะแล้ววังหัน ข้าวเหนียวน้ำบ่นะ